ต่อกันนะคะที่ข่าวนี้เมื่อกี้เนี่ยเดินเข้ามาทักแอดมินปอกับคุณป๊อปเลยว่าคุณป๊อปทำไมทีมคุณเดี๋ยวนี้ add to cart แล้วจ่ายเงินเลย
โหช่วงนี้นี่
กดใส่ตะกร้าปุ๊บกดจ่ายเงินเลยไม่มีการรอ
มือเติบ
ฝั่งนี้ฉันเนี่ยเก้าสิบเก้าบวกแล้วนะในตะกร้าเนี่ยยังไม่ได้จ่ายเงินสักคนเลย
<laughs>
<laughs> รอโค้ดส่วนลดอยู่
ค้างเอาไว้นานก็ไม่ดีนะ
ก็ใช่ไง
เออ
มันก็ไม่ซื้อสักทีเอาไม้เขี่ยก็แล้วเฮ้ยเฮ้ยขยับหน่อยดิขยับ
โอ้โหนี่ผมได้เซอร์ไพรส์มากเลยกับทีมผมนะมีแต่คนบอกว่าไม่ชินจริงๆ
เป็นยังไงใน อยู่ดีๆปุ๊บมีชื่อมาปั๊บวันพรุ่งนี้เปิดตัวบินมาตบผ่านเดี๋ยวมีเรียงคิวอีกเยอะแยะในสต็อก
เออ รายที่สองมาเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับก็คือแมนยูไนเต็ดนะฮะ
เออ
ปกติเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินอยู่แล้วเป็นทีมเป็นทีมรวยอยู่แล้วแม้ว่า
อืม
ไอ้หนี้มันยังมีอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ปัญหาใหญ่คือทำงานเนี่ยไม่เคยล่วงหน้าเลย
อื
นาทีสุดท้ายแล้วโดนเขาโกงราคามาโดยตลอดโอ้โหรอบนี้ครับ
ม นี่ไง
<laughs> แฟนบอลขยี้ตามาก
เซอร์ เซอร์จิมบอกว่าต้องเจอผมต้องเจอคนอย่างผม
อภินิหารจริงๆ คือมันมันรวดเร็วกว่าทีมอื่นเนี่ยอันนี้มันืเป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมากนะครับคนแรกไปเรียบร้อยนะครับโยโชเซ็กเซ่คนที่สองก็คือเลเน่โยโร่ครับ
อ ม อ่า
โหซึ่งมาแบบ เอ่อสองวันปิดจ็อบอีกวันหนึ่งตรวจร่างกาย
อืม
ภายในวันนั้นเลยเปิดตัว
นี่ไม่ต้องมารอคอนเทนต์แบบเมสันเมาส์แล้วจัดฉากอยู่งี้ไม่มีแล้วนะ
ห้าปี อย่างไรก็ตามมีความรู้สึกเหมือนผมไหมว่า
อะไร
ทำไมหน้าน้องไม่มีความสุขเลย
เฮ้ย
เปิดตัวเนี่ยผมเห็นช็อตยิ้มน้อยมากเลยนะ
ฉันได้ ฉันได้ข่าวว่าน้องเขาก็ไม่ได้ไม่ใช่ไม่อยากมาคุณผู้ชมไม่ทันตั้งตัว
อ่ะคุณพูดดีๆนะฮะ
เรียกงี้ได้ไหมเพราะว่าตอนนั้นน่ะเหมือนแบบ อันนี้อันนี้ได้ยินข่าวมานะไม่ได้พูด
พูดไปเลย
เขาบอกว่าเหมือนแบบตัวโยโรเองก็ยังไม่ได้ คือยินยอมพร้อมใจขนาดนั้น
รอมาดริด
ใช่ปะ
รอราชันชุดขาว
เออ
แต่มาดริดเขาจะเอาฟรี
อา
ส่วนแมนยูไน่เต็ดเนี่ยมันมีเรื่องเปิดเผยออกมาแล้วว่าเบื้องหลังในการเซ็นเนี่ย แต่ก็แมนยูก็ทำมาตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
อืมอืมอืม
ก็ให้ค่าตัวอย่างที่เมื่อวานผมเล่าให้ฟัง
นี่คน happy ออกเธอเนี่ยเขายิ้มแล้ว
โอ้โหตรงนี้ไม่ยิ้มก็แปลกแล้วครับเซอร์ไพรส์เอาลิโอมาแบบ แต่โทษทีนะลิโอก็ชิลเกินนี่ออกช่องสโมสรนะ
อืม
โอ้โหไม่ใส่เสื้อมาด้วย
ไม่บอกคุณนลินทร์นี่นะไม่ได้แซะนี่นะอ่านข่าวอ่านมาจริงๆอ้าวป๊อป
แซะครับนี่แหละครับ รายการนี้เป็นอย่างนี้ครับเนี่ยอาจารย์ขำกันเลยนะฮะรายการนี้เป็นแบบนี้ครับจิก
อ้าวทำไมทำอย่างนี้ <laughs> ไม่ได้แซะไปอ่านมาจริงๆเลยถามนี่ไงถามความเป็นจริงว่า
กัดไหมฮะ
เขาจริงหรือเปล่าที่เหมือนเขายังแบบสองจิตสองใจแล้วอยู่ดิวมันปิดแล้วอะไรอย่างนี้
น่าจะจริงอยู่แล้วแหละ
เออ
ไม่มีทางเลือกไงสโมสรก็ต้องบีบออกไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้เงินโอ้โหห้าสิบสองล้านปอนด์นะครับก็ตัวเลขอย่างที่เมื่อวานผมบอกแมนยูก็ปิดมาเรียบร้อยฮะเซ็นสัญญายาวห้าปี
อืม อ่า อืม เรียบร้อย
นะครับแล้วก็ออปชั่นบวกหนึ่งนะโอ้โหทำงานกันเร็วมากถ่ายรูปปุ๊บเปิดตัว
สุดยอด
ทุกคนขยี้ตาเลยฮะ
สักหน่อย
เมื่อกี้ที่ถ่ายกับใช้แมนยูไนเต็ดเลยนะฮะ
ตัวนี้เอาโอเคไหม happy ไหม
โอ้ผมไม่โอเคฮะ
อ้าว
พูดตามตรงเลย
อ้าวคุณผู้ชม
ผมค้านมาโอ้นี่ผมโดน
ทำไมอะทำไมป๊อปไม่โอเคอะเพราะว่าอะไรอะ
ผมโดนทัวร์ลงมาสองวันแล้วเนี่ยก็ผมเลือกเดลิกไง
อ๋อแต่มันยังไม่จบแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ป่ะก็
ที่เราตื่นตาตื่นใจตื่นใจตื่นตะลึงกันเนี่ยเพราะว่านี่คือได้มาสองแล้วใช่ไหมยังไม่จบมียืนเรียงแถวรอเข้าสโมสรอีกคนหนึ่ง
ใช่ครับ หัวนี้นี่คือไม่ค่อยมีปลีมีขลุ่ยเท่าไหร่เลยนะ
อูกาเต้อะนี่คือยังไงยังไง
ก็ของปารีสแซงต์แชร์กแมงชอบมาประมาณเดือนหนึ่งมั้ง
เดี๋ยวนะ อูกาเต้เดลิกแล้วก็จริงๆเบนเวตหมดหมดอย่างอย่างด้วยใช่ไหมคือต้องรอนักเตะออกปะยังมีโอกาสไหมเบน
แบนเวต โอ้มีฮะมีฮะเขาไม่มีความเชื่อมั่นมากว่าคือปล่อยตัวที่ค่าเหนื่อยแพงๆไปแล้วไงทั้งมาซิยาลทั้งวารานปล่อยกินวูดได้แล้วไง
โห อืม อ่ากรีนวูดเปิดตัวไปถึง
อีกอีกเกือบสามสิบล้านปอนด์
หนักเซยเรียบร้อยละใช่ใช่
มีเอ่อดอนนี่ฟานเดอเบกอีก
ค่ะ
แล้วก็อารอนวานบิซาก้าก็กำลังจะโดนขาย
อืม
เพราะฉะนั้นก็เงินทุนตอนนี้ใบแบงค์ปลอมแล้ว <laughs> ใช้เงินได้แล้ว
<laughs> ใช้เงินได้ละ
นะครับล่าสุดอูกาเต้ครับที่หลายคนรอคอยนะครับ โอ้โหกำลัง เอ่อเรียกว่าคุยสัญญาส่วนตัวกับเจ้าตัวเสร็จตอนนี้ต่อต่อรองกับสโมสรอยู่
อืม อืม
ก็อันนี้ต้องผ่านขั้นตอนแต่ว่าโอ้โหก็เร็วเร็วมาก speed
แต่ทำงานเร็วจริงทำงานเร็วจริง
fast furious มากรอบนี้
อืม
ชอบไหมฮะทุกคนครับจากชาวเนเวสสู่อูกาเต้
เออ
โอ้นี่เป็น Dream Midfield ที่เขาคาดฝันนะฮะ
เอาจริงมากเลยนะฤดูกาลใหม่เนี่ย
เออแต่ว่าพอมันวางชัดเจนว่าอ่ะฉันจะซื้อนักเตะต่ำกว่ายี่สิบห้าเนี่ย
อืม
โอ้โหมันเดินหน้าเร็วมากเลยยี่สิบสามปี
อืม
โยโรนี่คือสิบแปด
สุดยอดเนาะ
ก็เห็นได้ชัดครับว่าสิบเจ็ดปีเราทำอะไรกันอยู่ก่อนหน้านี้นะครับเรามีหลังบ้านที่ย่ำแย่มากในยุคเอ็ดวูดเบิร์ดกับ
<laughs>
เกรเซอร์แล้วแบบทุกอย่างมันมันล้าหลังไปหมด
อืม
แต่เนี่ยครับตาสว่างเลยนะฮะ
ว่าโอ้โหคนที่ทำงานแล้วแบบ
โอ้
มัน ปุ๊บปั๊บเขาเรียกอะไรอะแบบเหมือนตัดสินใจเร็ว
ใช่
เดินหน้าเร็วมันก็จะเป็นแบบนี้
คือแฟนบอลนะครับส่วนใหญ่เขามองแค่ในสนามหญ้า
อืม
อ่ะลงมาอ่ะสิบเอ็ดตัวผู้เล่นชนะสามแต้มเสมอหนึ่งคะแนนแต่เนี่ย
ค่ะ
ไอรายละเอียดโครงสร้างเนี่ยมันมีอะไรเยอะมากโอ้โหกว่าจะวางแผนซื้อตัวใช่ป่ะ
อืม ใช่
สมมติซื้อคุณซื้อมานาทีสุดท้ายอย่างคาเซเมโร่อย่างเงี้ย มันก็เป็นการซื้อที่เสี่ยงวารานใช้ที่สองปี
เออ
ทุ่มเงินไปเท่าไหร่อ่ะ
แล้วก็โอ้โหตอนเปิดตัวมาแต่เจ็บเนาะมีเรื่องเจ็บมีเรื่องอะไรด้วย
ค่าเหนื่อยแพง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหมันมีคนมา มาวางแผนนี่มันสุดยอดมาก
ก็มาดูทางฝั่งของกรีนวูดหน่อยเรียบร้อยนะคะเห็นภาพไปปรากฏตัวที่มักเชยเรียบร้อย
โอ้โหรู้ขนาด ทราบเบอร์เบอร์ที่ใส่แล้วนะ
อ่าเขาบอกว่าจะใส่เบอร์สิบ
โอ้โห โอ้โห
ในฤดูกาลใหม่นี้
เสื้อน่าจะขายดีอยู่นะพูดตามตรงนะ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ก็คนท่านนายกเทศมนตรีอะไรก็เงียบไปแล้วปะ
ค้านไม่ได้
ทานไม่ได้
หายไปสองวัน ผมว่าสโมสรทำการบ้านมาดีก็แบบว่าให้กระแสมันเงียบๆไปก่อนน่ะ
อืม
เพราะว่าโอ้โหระดับระดับนายกเทศมนตรีนะเข้ามาค้านเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็นิ่งไปสองวันเสร็จปุ๊บเซ็นเลย
อืม
เพราะว่าทั้งตัวของประธานเองแล้วก็ ทางโรเบโต เดแซบี้เขามั่นใจมากเลยว่าเขาอยากได้คนที่โชว์ผลงานได้
อืม
ไม่สนเรื่องส่วนตัว
คือแล้วเราว่านะฝั่งของ พี อาร์ ของสโมสรหรือว่าฝั่งที่เขาดูเรื่อง communication เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมองว่า
ครับ
ประเมินแล้ว
สรุปนายกโทรหาประธานไหม
เอาวะ ฉันก็ไม่รู้ท่านประธานอาจจะบอกว่าใจะเย็นๆนะครับ
ที่นายกเทศมนตรีบอกเดี๋ยวผมจะโทรหาท่านประธานของมาร์กเซยว่านี่มันคือ
อาจจะโทรแล้วท่านประธาน
การทำที่ผิดพลาดมาก
ท่านประธานกดสายทิ้งหนึ่ง
สองวันเปิดตัว
หรือสองคือโทรแล้วแล้วท่านประธานบอกว่าเดี๋ยวผมดูแลเด็กให้ครับ <laughs> เรื่องอันที่สามก็คืออย่างนั้นแหละ
เรื่องของผมเงินของผม
เรื่องของผม
<laughs> มักเซยคือสโมสรฟุตบอล
เออ
เรียบร้อยเปิดตัวเนียนเลยฮะ
เรียบร้อยเปิดตัวเรียบร้อยนะคะก็
ครับ
รอดูแล้วกันกินวุฒกับเอ่อหมักเชยจะเป็นยังไงแต่
โอ้โห
น่าจะโอเคแหละ
เชื่อเหลือเกินว่าแฟนบอลแมนยูน่าจะแอบไปดูในลีกเอิงเยอะเลยล่ะ
ขอขอไปเลหน่อย
ขนาดเคตาเฟ่ยังมีคนดูเลย
คือในใจเชื่อไหมก็ต้องมีกลุ่มที่เสียดายกับอีกกลุ่มหนึ่งที่ก็แบบ ไม่ได้อยากแบบ เออก็ถ้ามันอยู่แล้วมันมีปัญหาก็ไอ้นี่ไปเถอะเพราะกระแสมันแรงดีในอังกฤษ
ใช่ คือเสียดายอ่ะผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาเก่งมาก
อืม
แต่ว่าไอ้ที่ย้ายอ่ะมันก็มีส่วนที่เข้าใจกับส่วนที่แบบว่าเฮ้ย
ใช่
<laughs> ถอนหายใจ
<laughs> ถอนหายใจ
เออ
นะคะอ่ะ
เห็นฟอร์มแอนโทนีไหม
เรียบร้อยเดี๋ยวรอดูแล้วกันแมนยูน่าจะได้เพิ่มอีกด้วยนะ
ครับ
<laughs> ร้อนแรงเหลือเกินน่าอิจฉา
อืม
มีคนบอกว่าอิจฉาแล้วสิใช่อิจฉาค่ะ
พูดตามตรงเลย
ยอมรับ คนเราอิจฉาก็ต้องบอกว่าอิจฉายอมรับ
โอ้โหมันจะมีสักกี่ปีครับที่มีแฟน
ได้แบบนี้ใช่ไหม
ทีมอื่นมาอิจฉาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับปกติเนี่ยเอ่อจะครบ deadline อยู่แล้วยังทำงานไม่เสร็จเลยฮะ
เออไม่แต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะเสริมทัพขนาดเนี้ย เทนฮากเนี่ยเออ
ความกดดันใช่ มันมาพร้อมกับ pressure อยู่แล้ว
แต่แฟนแมนยูบอกไม่เป็นไรครับตอนนี้เรามีมีคนรอต่อคิวยืนอยู่ข้างหลังเป็นเงาดำๆอยู่
เออเอามาก่อน นั่น เห็นจมูกอยู่
เออ
ขี้ม้า
ระหว่างเทนฮากยืนคุมทีมไปเนี่ยก็มีเงาทะมึนอยู่ข้างหลังอยู่รอ
เฮ้ยแต่ว่าล่าสุดไอ้เซิร์กเซ่อะที่ไปคุยอะ
อืม
เทนฮากบอกว่าอ่ะเข้าไปได้ละรุดรออยู่อ่าแสดงว่ารักกัน
แง่ ไงล่ะ เออ
เออไม่ได้มารอเสียบนะ
คุณพี่ขี้หนูบอกปกติเอสวิ่งดิเอสเฮ้ยวิ่งหน่อยวิ่ง
ใช่ สิบเจ็ดปีผมย้ายไปทีมเป็นระยะเวลาที่ทรมานมาก
เอออ่ะก็ยินดีด้วยนะคะกับแฟนแมนยูนะคะเสริมทัพได้สุดยอดมากนะคะ
ครับ สุดยอด <laughs>